แต่จะบอกว่าคนพม่าเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมีทั้งหมด 47 ชาติพันธุ์เยอะมากเลยนะ ความเป็นชาติพันธุ์ของพวกเขาอะเขาซีเรียสมาก ยกตัวอย่างเช่นอย่างมอญฉันเป็นคนมอญฉันไม่ใช่คนพม่า มันเกิดจากสมัยก่อนนั่นแหละ เกิดการรวมประเทศอย่างประเทศไทย เรามีหัวเมืองขึ้นก็คือเชียงใหม่ สมัยก่อนยังไม่ใช่ประเทศไทยจนรัชกาลที่ 5 คือเปลี่ยนเป็นประเทศไทยปุ๊บเป็นสัดส่วนเป็นจังหวัดเป็นอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นความเก่งของรัชกาลที่ 5 ที่สามารถทำให้เรากลืนกันได้ขนาดนี้เนาะแต่พม่าไม่เป็นอย่างนั้น ตอนนี้ที่มีสงครามกันเพราะเกิดจากพวกนี้แหละที่เขาไม่ยอมรับการเป็นประเทศพม่า มันทำให้เกิดแตกแยกตรงนี้หนักมากๆ บางคนไม่เรียนภาษาพม่าด้วย แต่สุดท้ายทุกคนคือคนพม่าหมดนะ เพราะว่ามันรวมเป็นประเทศแล้วใช่ปะ
อย่างเช่นแบบคนมอญคนไทยใหญ่เนี่ยคือเขาพูดภาษาเดียวกันไหม
ไทยใหญ่ก็ภาษาหนึ่งไทยลื้อก็ภาษาหนึ่งมอญภาษาหนึ่งกะเหรี่ยงภาษาหนึ่งมันมีภาษาย่อยเข้าไปมันซีเรียสมากแบบเขาจะไม่ยอมเลยเพราะว่าแท้ๆนี่คือลิ้นแบบพูดไทยยากมาก ไม่ได้เสพสื่อไทยเหมือนคนที่อยู่ชายแดน คนที่อยู่ชายแดนก็จะเป็นเนี่ยเสพสื่อไทยพูดภาษาไทยยิ่งไทยใหญ่ไทยลื้อเนี่ยโอ้โหพูดไทยชัดมากก็เรียนโรงเรียนไทย แต่ส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่บอกอยู่แค่ในบ้านของเขาก็จะเหมือนคนลาวที่แบบเสพสื่อไทยทำให้แบบฟังไทยอ่านไทยออก